ไม่รอดศิระเจนจาคะถูกตัดสินจำคุกทันทีไม่รอลงอาญา พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าวันนี้ศาลมีคำพิพากษาจำคุกในศิระเจนจาคะ 8 เดือนโดยไม่รอลงอาญา คดีหมายเลขดำที่อ 965/2564 คดีหมายเลขแดงที่อ 2647/2566 ศาลอาญาวันที่ 12 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ความอาญาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทโดยพลตำรวจโทจุติธรรมโนวานิชผู้รับมอบอำนาจโจทก์นายศิระเจนจาคะจำเลย คำพิพากษาโดยย่อเห็นว่าเป็นข้อพิรุธสงสัยทั้งที่บริเวณสถานที่ถ่ายรูปดังกล่าวนั้นเป็นที่ประจักษ์โดยสภาพว่ามีลักษณะเป็นท่าเทียบเรือประกอบกับจำเลยรับว่าจำเลยมีข้อขัดแย้งกับโจทก์ในการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพฤติการในการกระทำของจำเลยจึงเชื่อว่าเป็นกรณีที่จำเลยให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นต่อสื่อมวลชนมิได้เป็นไปด้วยความสุจริตหรือชอบด้วยกฎหมายถ้อยคำที่จำเลยให้สัมภาษณ์ใส่ความโจทก์ในคดีนี้ก็เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนเข้าใจโจทก์ละเมิดกฎหมายโดยการใช้อำนาจอิทธิพลในการก่อสร้างท่าเทียบเรือที่บ้านพักโจทก์ลุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างผิดกฎหมายและไม่ได้รับการยกเว้นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 129 แต่อย่างใด พยานหลักฐานที่จำเลยนำสืบไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมีน้ำหนักมั่นคงรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และมาตรา 328 ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 จำคุก 1 ปีทางนำสืบจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างลดโทษให้ 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 98 คงจำคุก 8 เดือน ขอขอบคุณสยามนิวส์